คนรุ่นใหม่หลายคนเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมคะว่า สถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นที่สุดก็คือบ้านที่มีครอบครัวอยู่พร้อมหน้าค่ะ ทุกวันนี้มีเทรนด์ที่น่ารักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นค่ะ คนรุ่นใหม่หลายคนเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัว เพราะพวกเขารู้ว่าบ้านคือฐานที่มั่นที่ดีที่สุดในการตั้งหลักเพื่อสร้างอนาคต การกลับไปอยู่บ้านทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น มีเงินเก็บสร้างตัวได้เร็วขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือการได้ฮีลใจและเติมพลังจากคนที่เรารักที่สุดในทุกๆวันค่ะ และนั่นทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็เริ่มมองเห็นโอกาสนี้ โอกาสที่จะได้ขยับขยาย เตรียมพื้นที่แห่งความสุขให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นบ้านที่พร้อมต้อนรับลูกๆ กลับมาเสมอ ไม่ว่าพวกเขาจะเติบโตไปแค่ไหนค่ะ หลายโครงการของ CMC Group จึงเป็นพื้นที่ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับความสุขของทุกเจเนอเรชันด้วยทำเลที่ดี เดินทางสะดวก และส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัวได้อย่างแน่นอนค่ะ เราให้คุณภาพการอยู่อาศัยที่ดีขึ้นด้วยความคุ้มค่า